ไป record แล้ว ที่ ไปตามทางเลยไปเรื่อยๆ เชียร์เกย ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ไปโลด ไปเลยยาวๆ
เอาสุดที่เลยนะ
เออ ไปจนถึงข้างล่างอ่ะ
อย่าไป stop ตรงโน้นอ่ะตรงแนวนี้ แล้วสุดที่ เดี๋ยวค่อย
เออ แล้วก็พอแล้วเดี๋ยวค่อยอัดต่อเนื่อง มีอะไรดำๆวิ่งผ่าน สุดคือแนวนี้ อ่ะ ตรงนี้ถ่ายจากหลังบ้าน ที่โอบบ้านไว้
เนี่ยจะเป้ยก็เยี่ยวไว้เป็นหลักฐาน
มานี่ ทิ้งกลิ่นทิ้งกลิ่น ที่เห็นเป็นตอๆนี่คือข้าวโพดใช่ไหม
อืม
ใครเขามาทำไว้อะ ไปเร็ว เฉาก๊วยวิ่งไม่หยุดเลยอ่ะ สุดแค่ต้นตาล
นี่
เนี่ยเหรอ
อืม
ตัดแค่ตรงไหน ตรงกอเนี่ยเหรอ
อืม
อ๋อ นี้ ที่โอบไปทางนู้น จัดไป จบค่ะ